เอ๊ะยังไงกันเปิดตัวลูกติดยุ้ยธัญญ์ที่หลายคนยังไม่รู้มาก่อน เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่น่ารักและเหมาะสมกันสุดๆเลยล่ะค่ะสำหรับยุ้ย จิรนันท์กับสามีธัญญ์ ธนากร ที่ตอนนี้ผันตัวมาเป็นซุปตาร์ออนไลน์มีรายได้ถล่มทลายยอดขายทะลุหลักล้าน โดยพวกเขาได้ให้สัมภาษณ์กับ วู๊ดดี้โชว์ พร้อมทั้งเปิดตัวลูกติดที่มีบางช่วงบางตอนได้พูดถึงลูกทำให้วู้ดดี้ตกใจเพิ่งรู้ว่ามีลูกติด พูดถึงแผนเรื่องลูก ตอนนี้ธัญเผยว่าทางผมบอกเลยว่าพร้อมแล้วครับ แต่ทางยุ้ยคือตอนนี้เขาติดละครครับ และปณิธานกันว่าจะมีลูกแฝดยุ้ยเสริมอีกว่าจริงๆละครทั้งสองเรื่องแพลนปิดในปีนี้ แต่ด้วยสถานการณ์โควิดทำให้เลื่อนไปปีหน้า เพราะฉะนั้นแพลนที่จะมีลูกก็ต้องเลื่อนไปอีก ตอนนี้ต้องเอางานให้จบก่อนค่ะ ทั้งนี้ก็คือธัญอยากมีลูกชาย ยุ้ยอยากมีลูกผู้หญิง ก็คิดว่าแฝดไปเลยละกัน แต่ตอนนี้คิดว่าคนเดียวก็ได้แล้ว วู้ดดี้เผยต่อว่าเพิ่งรู้เหมือนกันว่าธัญกับยุ้ยมีลูกติดและตอนนี้อยู่กับเราแล้ว ยุ้ยบอกว่าน้องเอี้ยมเหรอ ซึ่งไปไหนมีธัญมียุ้ยต้องมีเอี้ยมค่ะ ธัญเผยว่าคือเวลาเราไปเที่ยวที่ไหนหรือต่างประเทศ ผมต้องไปนอนข้างล่าง เขาต้องนอนบนเตียงกับยุ้ย เราก็เลยเรียกว่าลูกติด เอี้ยมวัสพรเผยว่าเราผูกพันกันมา สิบเอ็ด ปีแล้วค่ะ ยุ้ยบอกอีกว่าอยู่ด้วยกันมาตลอด ไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันบ่อยมากๆ นอนก็นอนห้องเดียวกัน ก็กลายเป็นว่าอยู่กันสามคนพ่อแม่ลูกไปเลย เป็นคู่รักที่น่ารักมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับคู่นี้ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ